สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนาวัคซีน ก็คือการขออนุมัติ แล้วก็มองไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคตด้วย ข้อมูลก็มาจากบทสุดท้ายของหลักสูตรระเบียบอนุมัติ และเทคโนโลยีวัคซีนแห่งอนาคตครับ เป้าหมายก็คืออยากจะแกะรอยให้เห็นภาพชัดๆ ว่าจากผลิตภัณฑ์ต้นแบบเนี่ย มันต้องผ่านอะไรบ้างกว่าจะเป็นยาที่เราใช้กันได้ และอนาคตมันมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่บ้าง
ค่ะ เส้นทางนี้คือสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยมันคือการสร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพก่อนจะไปถึงมือประชาชนจริง ๆ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีใหม่ ๆ นี่ก็น่าจับตามากค่ะ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีการป้องกันโรค การรักษาโรคไปเลยก็ได้นะคะ
ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่ด่านแรกเลยดีกว่า กระบวนการขออนุมัติหรือ regulatory pathway ที่เขาว่ากันว่าซับซ้อนเนี่ยหัวใจหลักๆ มันคืออะไรครับ
ค่ะ หัวใจหลักๆเลยนะคะ ก็คือการพิสูจน์ให้หน่วยงานกำกับดูแลอย่างเช่น FDA ของอเมริกา EMA ของยุโรป หรืออย.บ้านเราเนี่ยมั่นใจใน 2 เรื่องค่ะ คือ 1. ปลอดภัย 2. ได้ผลจริง กระบวนการมันก็เลยจะค่อนข้างยาวนานแล้วก็ละเอียดมากๆค่ะ
ครับ แล้วมีขั้นตอนหลักๆยังไงบ้างครับ พอจะเล่าภาพรวมให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ก่อนคลินิก หรือ pre-clinical อันนี้คือทดลองในหลอดทดลองในสัตว์ก่อน เพื่อดูความปลอดภัยเบื้องต้น หาโดสคร่าวๆ พอมั่นใจระดับหนึ่งก็ยื่นขอ IND หรือ Investigational New Drug เพื่อจะขอเริ่มทดลองในมนุษย์ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเข้าสู่การทดสอบทางคลินิก หรือ clinical trials
อ๋อ ครับครับไอ้ clinical trials นี่แหละที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ที่แบ่งเป็นเฟสเฟสใช่ไหมครับ เฟส1 2 3
ถูกต้องค่ะ เฟส1เนี่ยก็จะเน้นดูเรื่องความปลอดภัยก่อนเลย ในอาสาสมัครกลุ่มเล็กๆ ส่วนใหญ่เป็นคนสุขภาพดี พอผ่านเฟส1ก็มาเฟส2ค่ะ ขยายกลุ่มใหญ่ขึ้นเป็นหลักร้อยคน เพื่อยืนยันความปลอดภัยอีกที แล้วก็เริ่มดูเรื่องประสิทธิภาพเบื้องต้น เช่น มันกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีไหม แล้วก็หาโดสที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเฟสต่อไปแต่ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
คือเฟส3
เฟส3นี่สำคัญยังไงเป็นพิเศษครับ
เพราะว่าเฟส3เนี่ยเราทดสอบในคนเยอะมากๆค่ะ เป็นหลักพันหรือบางทีเป็นหมื่นคนเลย แล้วก็ต้องเทียบกับยาหลอก หรือวัคซีนมาตรฐานที่มีอยู่ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่าวัคซีนเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพจริงในสเกลใหญ่ แล้วก็ดูผลข้างเคียงที่อาจจะเจอน้อยมากๆด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องพิสูจน์ในคนเยอะๆนี่แหละ ถึงจะมั่นใจได้จริง
ใช่ค่ะ พอข้อมูลทั้งหมดแน่นพอแล้วก็รวบรวมทำเป็นเอกสาร BLA หรือ Biologics License Application ยื่นขออนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล แล้วถึงแม้อนุมัติแล้วนะคะ ก็ยังไม่จบ ยังมีเฟส 4 คือการติดตามเฝ้าระวังหลังการขายไปอีกยาวๆค่ะ ดูความปลอดภัยประสิทธิภาพในการใช้งานจริง
โห ฟังดูแล้วข้อมูลที่ต้องเตรียมส่งนี้คงเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับตัวยาการผลิตโดยตรงที่เรียกว่า CMC ใช่ไหมครับ อันนี้วิศวกรน่าจะเกี่ยวข้องเยอะ
ใช่เลยค่ะ CMC หรือ Chemistry Manufacturing and Controls นี่เปรียบเหมือนคัมภีร์การผลิตเลยค่ะ คือต้องระบุรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่คุณลักษณะสำคัญของตัวยาหรือ CQAs กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบเลยนะคะ แล้วก็วิธีการควบคุมคุณภาพระหว่างผลิต ข้อกำหนดวัตถุดิบต่างๆ ข้อมูลการทวนสอบกระบวนการผลิต หรือ process validation ที่เราเรียกว่า IQ OQ PQ เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อมูลความคงตัวหรือ stability data เพื่อจะบอกได้ว่าวัคซีนนี้มีอายุการใช้งานนานแค่ไหน เก็บยังไง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าวัคซีนที่ผลิตออกมาทุกล็อตเนี่ยมันมีคุณภาพเหมือนกันเป๊ะๆสม่ำเสมอค่ะ
ครับผม พอเราเข้าใจแล้วว่ากระบวนการอนุมัติมันเข้มงวดขนาดนี้ มันยิ่งทำให้อยากรู้ต่อเลยครับว่า แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังพัฒนาเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยหรือเข้ามาเปลี่ยนภาพตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างครับ
มีไหนอย่างที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการใช้ AI ในการออกแบบวัคซีน
AI เนี่ยนะครับ มันเข้ามาช่วยตรงไหนของการออกแบบล่ะครับ
ค่ะ อย่างเช่น การหาสารเสริมฤทธิ์หรือ adjuvant ที่เหมาะสม หรือการออกแบบโครงสร้างของไขมัน LNP ที่ใช้ในวัคซีน mRNA นะคะ คือทางเลือกโครงสร้างโมเลกุลมันเยอะมาก ๆ เป็นล้านๆแบบเลย AI ก็จะเข้ามาช่วยทำนายหรือคัดกรองโครงสร้างที่มีแนวโน้มจะดีได้เร็วขึ้นมาก ๆ หรือแม้กระทั่งช่วยออกแบบโครงสร้างใหม่ ๆ ที่อาจจะเสถียรกว่า หรือทำงานได้ตรงเป้าหมายมากขึ้น
อ๋อ เหมือนช่วยลดเวลาลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลดไปได้มหาศาลเลยค่ะ อีกเทรนด์ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ก็คือ วัคซีนจำเพาะบุคคล หรือ personalized vaccines
วัคซีนเฉพาะบุคคล หมายถึงสร้างเพื่อคนคนเดียวเลยเหรอครับ มันทำได้จริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักๆ ตอนนี้คือใช้กับมะเร็งค่ะ คือเราไปถอดรหัสพันธุกรรมของก้อนมะเร็งคนไข้แต่ละคนเลย เพื่อหาโปรตีนกลายพันธุ์ที่มันมีเฉพาะในเซลล์มะเร็งของคนนั้นๆ เราเรียกว่า neoantigen จากนั้นก็เอาข้อมูลรหัสพันธุกรรมของ neoantigen พวกเนี้ยมาสร้างเป็นวัคซีน mRNA เฉพาะของคนนั้นเลย แล้วฉีดกลับเข้าไป เพื่อสอนให้ระบบภูมิคุ้มกันของเจ้าตัวไปจัดการกับเซลล์มะเร็งที่มี neoantigen นั้นๆ ค่ะ
โห ฟังดูสุดยอดมากเลยครับ เหมือนการรักษาที่ตรงจุดมากๆเลย
ใช่ค่ะ อาจจะปฏิวัติการรักษามะเร็งได้เลย แต่ความท้าทายก็คือเรื่องการผลิตที่ต้องทำให้ได้เร็วมากๆ แล้วก็ต้องยืดหยุ่นมากๆ เพราะมันคือการผลิตแบบ N of one คือเพื่อคนคนเดียวจริง
ครับ แล้วมันจะมีโอกาสเข้าถึงคนทั่วไปได้ไหมครับ หรือยังจำกัดอยู่
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นวิจัยพัฒนาเป็นหลักค่ะ ราคาก็ยังสูง แต่ก็มีความพยายามทำให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ถูกลงเรื่อยๆ ค่ะ อนาคตก็ไม่แน่นะคะ ส่วนเทคโนโลยีสุดท้ายที่น่าจับตามากๆก็คือ RNA ชนิดที่มันขยายตัวเองได้ หรือ Self Amplifying RNA เรียกย่อๆว่า saRNA
saRNA มันต่างจาก mRNA ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ยังไงครับ
มันเหมือนเป็น mRNA 2.0 ค่ะ คือนอกจากจะมีรหัสพันธุกรรมของแอนติเจนที่เราต้องการแล้วเนี่ย มันจะมีรหัสของเอนไซม์พิเศษตัวหนึ่งใส่เพิ่มเข้าไปด้วย เรียกว่า replicase พอ saRNA เข้าไปในเซลล์เรา มันจะสั่งให้เซลล์สร้างเอนไซม์ replicase นี้ขึ้นมา แล้วเอนไซม์ตัวนี้ล่ะค่ะ ที่จะทำหน้าที่ copy ตัว saRNA เพิ่มจำนวนขึ้นมาเองมหาศาลในเซลล์เลย
โอ้โห พอพูดว่ามันเพิ่มจำนวนได้เองในเซลล์ นึกภาพตามแล้วแสดงว่าเราอาจจะใช้ยาในปริมาณที่น้อยลงมากๆเลยสิครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือข้อดีหลักๆ เลยคือการลดโดสยาหรือ dose sparing เราอาจจะลดโดสลงได้ 10 เท่า หรืออาจจะถึง100เท่าเลยนะคะ แต่ยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีเท่าเดิม หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
โอ้โห
ซึ่งพอโดสน้อยลงเนี่ย มันก็หมายถึงต้นทุนการผลิตต่อโดสอาจจะถูกลง ผลข้างเคียงก็น่าจะน้อยลงตามไปด้วย และที่สำคัญมากๆ คือ ในการผลิตหนึ่งครั้ง เราจะได้จำนวนโดสมากขึ้นมหาศาลเลยค่ะ อันนี้อาจจะเปลี่ยนเกมเลยนะคะ โดยเฉพาะในสถานการณ์โรคระบาดที่เราต้องการวัคซีนเร็วๆ เยอะๆ แล้วก็ราคาเข้าถึงได้
ครับ วันนี้เราได้เห็นภาพรวมตั้งแต่เส้นทางการขออนุมัติที่ ค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยนะครับ มาจนถึงรายละเอียดการผลิตอย่าง CMC แล้วก็ปิดท้ายด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่แบบ ว้าว น่าทึ่งจริง ๆ ครับ
ค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าวิศวกรรมชีวภาพสังเคราะห์เนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมเหล่านี้ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนได้จริง ๆ ค่ะ
มันกำลังก้าวไปข้างหน้าเร็วขนาดนี้ แล้วระบบการกำกับดูแลหรือการอนุมัติต่างๆ ที่เราคุยกันตอนต้นเนี่ย จะต้องปรับตัวตามอย่างไง เพื่อให้เราสามารถนำนวัตกรรมดีๆ เหล่านี้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้จริง แต่ก็ยังคงความปลอดภัยแล้วก็ทันต่อสถานการณ์ด้วย เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยครับสำหรับอนาคตของวงการนี้